ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
ครับผมอาจจะใหม่สำหรับผมนะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเจอก่อนแล้วก็อาจจะต้องบอกว่าผมเพิ่งมาเจอนะครับว่าไอ้เจ้า แหมด้านล่างขวามือของหน้าจอผมเนี่ยจะเป็นปุ่มแบบจุด3จุดนะครับผมถ้ามองเห็นเนี่ยจะเป็นจุด3จุด สามารถเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายไปวางณตำแหน่งมุมไหนของหน้าจอก็ได้ โดยถ้าเราอยู่ที่เมนูนี้ก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่2ค้างไว้ แล้วก็ลากไปยังหน้าตำแหน่งโน่นนี่นั่นบนหน้าจอ คล้ายๆกับใน อะไรเนาะ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็กับเจ้าฟีเจอร์นี้ก็คือจริงๆเราเคยแนะนำกันไปแล้วนะครับกับฟีเจอร์นี้แต่ว่าพออัปเดตเป็น Android 12 เนี่ยเขาก็เอามาไว้บนหน้าจอทุกๆหน้าจอได้เลย
แต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
เนี่ย คล้ายๆกับ Assistive Touch ของ iOS ไหมครับ แต่ว่าก็ดีนะ ถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์ที่เอามาใช้ทดแทนปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้เยอะเลยอ่ะก็คือ แตะฟีเจอร์เมนูการช่วยเหลือพิเศษเนี่ยแหละครับผม เป็นจุด 3 จุดเรียงจากซ้ายมาขวาเนี่ยครับผม เจ้ากรอบที่อยู่ตรงขวามือล่างสุดเนี่ยสามารถย้าย เอ๊ะแล้วใช้ TalkBack ย้ายเขาได้ไหมเนี่ยหนึ่งนิ้วขึ้นแล้ว เลี้ยวขวาสิ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
การดำเนินการเนี่ยการดำเนินการ
อ่านจากด้านบนการ
การดำเนินการมีย้ายไหม
ดำเนินการย้ายไปด้านขวาบน
เนี่ยมีย้ายไปด้านขวาบน
ย้ายไปด้านซ้ายล่าง
ย้ายไปด้านซ้ายล่างก็คือ TalkBack สามารถย้ายเจ้าเมนูนี้
ย้ายไปด้านขวาล่าง
ด้านขวาล่าง
ย้ายไปที่ขอบและซ่อน
ย้ายไปที่ขอบและซ่อนโอ้ ย้ายไปที่ขอบและซ่อนได้ด้วยผมจะย้ายไป
ย้ายไปด้านขวาบน
ด้านขวาบนอันหนึ่งนี้แต่สองครั้ง
Pixel Launcher เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
เดี๋ยว ดูสิครับ เมนูการช่วยเหลือพิเศษตอนนี้ผมแตะลงกลางหน้าจอก่อนนะ
Pixel Launcher หน้าแรกไม่
หน้าแรก
มีเมฆเป็นส่วนมาก 30 โครม
มีเมฆเป็นส่วนมากผมจะไปแตะด้านมือขวาบนนะครับว่าเมนูนี้จุด3จุดเมนูการช่วยเหลือพิเศษจะไปอยู่ขวาบนไหม
แต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
นี่อยู่ขวาบนจริงด้วยเพื่อนๆอยู่ขวาบน ผมจะเอากลับมาไว้ขวาล่างก็คุณหาเมนูนี้ให้เจอถ้าลองปัดซ้ายปัดขวาให้เจอนะครับผมหรือแตะไปยังตำแหน่งซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่าง หรือจะเป็นตำแหน่งที่คุณย้ายไป เราก็1นิ้วลงแล้วขวาหรือ1นิ้วขึ้นแล้วขวาเอาผมลงแล้วขวาปึ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
การดำเนินการ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
การดำเนินการย้ายไปด้านซ้ายบนอยู่ในรายการ
ย้ายไปด้านซ้ายบนปัดขวามา
ย้ายไปด้านขวาบน
ย้ายไปด้านขวาบนที่เราอยู่แล้วนี่จะย้ายไปทำไมปัดขวา
ย้ายไปด้านซ้ายล่าง
ปัดขวา
ย้ายไปด้านขวาล่าง
ย้ายไปด้านขวาล่างผมจะย้ายกลับมานะครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
Pixel Launcher เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ใน
นี่ตอนนี้ มาอยู่ตรงนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ลิสต์หน้าแรก
หน้าแรก
การหน้าแรกแต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
นี่อยู่ขวาล่างแล้ว ซึ่งเมนูนี้ ทำได้2มีให้เลือกเป็น2รูปแบบคือให้เป็นปุ่มโชว์แบบนี้แล้วเป็นปุ่มโชว์ขนาดใหญ่กับใช้วิธีการเรียกโดยการกดปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับหรือแต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะ ใช้งานแตกต่างหรือเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง1นิ้วแตะ2ครั้งเปิดเข้าฟีเจอร์นี้ก่อน ถ้าคุณ อยากจะลองใช้งานกันดูก็อาจจะไปที่การตั้งค่าเดี๋ยวลองไปที่การตั้งค่าก่อนดีกว่า
Pixel Launcher Messenger หน้าแรก
การตั้ง ค่า
Play Store กล้องถ่ายค้นหาด้วยเสียงปุ่มหน้าแรก
เดี๋ยวหาผมหา
หน้าแรก
การตั้งค่าให้
แต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้ค้นหาด้วยเสียงปุ่มค้นหาการตั้งค่ากล้องถ่ายการตั้งค่า
ค้นหาด้วยเสียง เจอแล้ว การตั้งค่าครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
การตั้งค่าค้นหาการตั้งค่า
แล้วก็หาเมนูการช่วยการเข้าถึงไปเร็วหน่อยนะครับ
การช่วยรหัสผ่านและบัญชีความปลอดภัยและตำแหน่งเปิดความเป็นส่วนตัว
นะ ความปลอดภัย อยู่ไหนเนี่ย
ความปลอดรหัสผ่านไลฟ์สไตล์ดิ Google
เอาเลย
ไลฟ์
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเลย
รหัสความปลอดตำแหน่งความเป็นส่วนตัวความปลอดภัยการช่วยเหลือพิเศษการแสดงผลการโต้ตอบเสียง
การช่วยเหลือพิเศษหรือการช่วยกันเข้าถึงนะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้ามาแต่ละเครื่องอาจจะ
การตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษไม่อยู่ในรายการ
ไม่เหมือนกัน ของผมเนี่ยเมนูอาจจะเหมือนเพื่อนบางท่านและไม่เหมือนเพื่อนบางท่านแต่เมนูนี้ชื่อว่า
เลือกการขยายปิดทีมมืดจะไม่ปิดรีแสงเพิ่มข้อความและการแสดงผล
อยู่ไหนเนี่ย
TalkBack เปิดโปรแกรมผ่านหน้าจอทอกการแสดงข้อความ
ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผม
รีแสงเพิ่มเติมรีแสงปิดรีแสงเพิ่มเติมทีมมืดจะไม่เปิดปิดทีมมืด
คือแต่ละเครื่องเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆเลยเครื่องผมก็ไม่เหมือนกับเพื่อนของคุณนะครับ
การขยายปิด
เดี๋ยวนะครับ
เลือกเพื่อให้อ่านปิดส่วนควบคุมการเมนูการช่วยเหลือพิเศษทางและเปิดอยู่ควบคุมโทรศัพท์ผ่านเมนูขนาดใหญ่
เมนูนี้คุณเข้ามาที่การตั้งค่ามาที่การช่วยการเข้าถึงแล้วหาเมนูนี้อาจจะชื่อเหมือนและแตกต่างกันแต่ให้ชื่อคล้ายๆกันแบบเนี้ย
ส่วนเมนูการช่วยเหลือพิเศษทางและเปิดอยู่ควบคุมโทรศัพท์ผ่านเมนู
1 นิ้วแตะ2 ครั้งเข้าไป
การตั้งค่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษไม่อยู่ในรายการ
แล้วเราปัดขวามา
นำทางขึ้นปุ่ม
นำทางขึ้นปัดขวามา
ตัวเลือกส่วนหัวอยู่ในรายการ
ตัวเลือกส่วนหัวปัดขวามา
ทางลัดของเมนูการช่วยเหลือพิเศษปุ่มการช่วยเหลือพิเศษ
คือ ทางลัดเนี่ยครับสามารถเลือกได้2รูปแบบเดี๋ยวเรา1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปแต่ของเพื่อนๆอาจจะมีมากกว่าผมก็ได้นะ1นิ้วแตะ2ครั้ง
ทางลัดของเมนูการช่วยเหลือพิเศษเลือกไว้แต่ปุ่มการช่วยเหลือพิเศษช่องทำเครื่องหมายตัวเลือกเพิ่มเติมจุลภาคไม่อยู่ในรายการ
ปัดขวามา คือ ตอนนี้เขาเลือกไว้อยู่คือเป็นปุ่มเนี่ยตัวนี้
เลือกไว้แต่ปุ่มการช่วยเหลือพิเศษช่องทำเครื่องหมายตัวเลือกเพิ่มเติม
ของผมเลือกไว้ตัวนี้อยู่แต่ผมสามารถเลือกเปลี่ยนได้ปัดขวามา
ยังไม่เลือกกดปุ่มปรับระดับเสียงค้างไว้ช่องทำเครื่องหมายกดปุ่มปรับระดับเสียงทั้งสองปุ่มค้างไว้
กด นี่ให้กดปุ่มเพิ่มและลดเสียงค้างไว้ซึ่งมันจะไปซ้อนกับ TalkBack ที่ผมตั้ง ตอนจำได้ว่า Android 11 หรือ Android 10 เนี่ยมีให้เลือกตัวเลือกอีกตัวหนึ่งคือ3นิ้วปัดขึ้นจากด้านขอบจอด้านล่าง แต่ตอนนี้ของผมใช้ไม่ได้ของเพื่อนๆถ้าใช้ได้ก็ไปเลือกตัวเลือกนั้นก็ได้
ยกเลิกปุ่ม
ผมยกเลิกไปก่อนนะแต่ว่าคุณต้องเลือกนะครับหรือ
บันทึกปุ่ม
ถ้าใครเลือกไว้แล้วว่าจะเอาเป็นปุ่มแบบผมก็เลือกไปที่ปุ่มแล้วกดบันทึกนะครับ
การตั้งค่าทางลัดของเมนูการช่วยเหลือพิเศษปุ่มเปิดการตั้งค่าทางลัดสวิตช์
แล้วปัดขวามา เปิดการตั้งค่าทางลัดเนี่ยของคุณถ้าเป็นปิดอยู่ให้1นิ้วแตะ2ครั้งให้เปิดนะครับแล้วก็ยืนยัน การใช้งานไป ปัดขวามา
การตั้งค่า
เนี่ยจะมีหัวข้อการตั้งค่าในนี้การตั้งค่าในนี้มีแค่อย่างเดียว 1 นิ้วแตะ2 ครั้งเข้าไป
การตั้งค่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษนำทางขึ้นปุ่มใหญ่เพิ่มขนาดของปุ่มเมนูการช่วยเหลือพิเศษปิดสวิตช์อยู่ในรายการ
แล้วปัดขวามาครับ ปุ่มใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นใครคิดว่าปุ่ม เล็กไปก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยเปิด
เพิ่มขนาดของปุ่มเมนูการช่วยเหลือพิเศษเปิด
เนี่ยครับปุ่มน่าจะใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวผมลองแตะด้านขวาล่าง
แตะฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
นี่อยู่ตรงเนี้ย มันก็จะแตะเจอง่ายขึ้นสำหรับใครที่ยังสายตาเลือนลางอยู่นะครับแต่ว่าถ้า เราใช้ Talkback เนี่ยปุ่มเนี้ยจะอยู่ท้ายเมนูทุกๆเมนูทุกๆหน้าเลย ซึ่งถ้าใครไม่ชอบ back ออกมาก่อน back ออกมา back ออกมา
การตั้งค่าการตั้งค่าอยู่ในรายการ
แล้วก็ปัดซ้ายมา
เปิดการตั้งค่าทางลัดสวิตช์
เนี่ย เปิดการตั้งค่าทางลัดเนี่ย
การเปิดการตั้งค่าทางลัดสวิตช์
ถ้าไม่อยากใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษเนี่ยก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้ตรงนี้ปิด ตรงเนี้ย1นิ้วแตะ2ครั้งปิด
ปิด
ตอนนี้ปิดแล้วคราวนี้ลองแตะด้านขวาล่างมีไหม
เกี่ยวกับเมนูการช่วยเหลือพิเศษ
เนี่ย ไม่มีแล้ว
การตั้งเกี่ยวกับเมนูการช่วยเหลือพิเศษเมนูการช่วยเหลือพิเศษมีเมนูขนาดใหญ่บนหน้าจอสำหรับควบคุมโทรศัพท์คุณจะล็อกโทรศัพท์ควบคุมระดับเสียงและความสว่างถ่ายภาพหน้าจอ
ไม่มีเมนูหายไปแล้ว ผมกลับมาเปิดเพราะเราจะใช้งานกัน
เมนูการช่วยเหลือพิเศษนำทางขึ้นปุ่มตัวเลือกส่วนหัวทางลัดของเมนูปิดการตั้งค่าทางลัดสวิตช์
ปัดขวามา น่ะมันปิดอยู่เรา1นิ้วแตะ2ครั้งให้
อนุญาตให้เมนูการช่วยเหลือพิเศษควบคุมอุปกรณ์อย่างเต็มที่ไหมการควบคุมอย่างเต็มที่เหมาะสำหรับแอปที่ช่วยคุณในเรื่องความต้องการความช่วยเหลือพิเศษแต่ไม่เหมาะสำหรับแอป
เนี่ย เราต้องไปอนุญาตนะครับ
ดูและควบคุมหน้าจอ
ดูควบคุมหน้าจอได้ด้วย
การควบคุมนี้อ่านเนื้อหาทั้งหมดบนหน้าจอดูและดำเนินการ
ปัดขวามา ดูและดำเนินการด้วยปัดขวามา
การกระทำนี้ติดตามการโต้ตอบของคุณกับแอปหรือกับเซนเซอร์ของฮาร์ดแวร์และจะอนุญาตปุ่ม
โอ้เขาตามเราทุกอย่างเลยปัดขวามา อนุญาตครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
ใช้ปุ่มการช่วยเหลือพิเศษเพื่อเปิดหากต้องการใช้ฟีเจอร์นี้ให้แตะปุ่มการช่วยเหลือพิเศษบนหน้าจอ
อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ แตะตรงขวามือด้านล่าง
แตะฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
มาไหม เนี่ยมาแล้ว แตะฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้กลับมาแล้วครับผมเพื่อนๆอ่ะโอเค ลองใช้กันดู
Pixel Launcher การตั้งค่าไม่อยู่ในรายการ
ใช้เมนูนี้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอะไรได้บ้างนะครับ คือ ของผมที่ไม่เลือกเป็นเพิ่มลดเสียงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปชนกับ Talkback ผมนะอ่ะผม แตะที่ด้านล่างขวามือ
แตะฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
หรือปัดซ้ายปัดขวาจนเจอเมนูนี้ซึ่งจะอยู่เมนูสุดท้ายเลยของทุกๆหน้าเลยนะครับมันจะไปโผล่ทุกที่เลย1นิ้วแตะ2ครั้งเจออะไรบ้าง
เมนูการช่วยเหลือพิเศษ Google Assistant
ตัวแรกเลยก็คือ Google Assistant ครับ
แถว 1คอลัมน์ 1อยู่ในตารางกริด2 แถว 2 คอลัมน์
ถ้าเรา 1นิ้วแตะ 2ครั้งไปก็จะเป็นการให้เราคุยกับ Google Assistant ได้ทันทีต่อครับ1นิ้วปัดขวา
การตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษปุ่มคอลัมน์ 2
การตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษถ้าเรา1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปุ๊บ
ไปที่หน้าจอก่อนหน้าการช่วยเหลือพิเศษนำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในตารางกริด
คือเข้าไปที่พูดง่ายครับตัวเนี้ยเดี๋ยวปั๊บ
การช่วยเหลือพิเศษนำทางขึ้นแอปที่ดาวน์โหลดคู่หูโทรศัพท์ของโปรแกรมอ่านหน้าจอส่วนปู
นำทางขึ้น
TalkBack เปิดพูดรายการในหน้าจอ
ก็คือ เข้าการตั้งค่า เข้าการช่วยการเข้าถึงแบบเร็วขึ้นก็คือลดการที่ เราจะหาการตั้งค่าหาการเข้าถึง ก็เข้าที่เมนูนี้เร็วขึ้น หรือเปล่า โอเคผมโฮมออกมาก่อน
Pixel Launcher การตั้งค่าไม่อยู่ในรายการ
เดี๋ยว ไปที่ด้านขวามือล่างสุดรูปปุ๊บ
แต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้
1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บเข้ามา
เมนูการช่วยเหลือพิเศษการตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษปุ่มแถว 1 คอลัมน์ตัวเลือกสำหรับการเปิดปิดปุ่มแถว 2 คอลัมน์ 1
ต่อครับปัดขวา ตัวเลือกสำหรับการเปิดปิดถ้า1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป ก็จะมีปิดเครื่อง restart อย่างเงี้ยเป็นต้นครับผม แต่ของผมมีปิดล็อกเพิ่มมาด้วยนะครับ ถ้าอยากจะใช้เมนูปิดเครื่องก็เคาะปิดเครื่องอีกทีหนึ่งเลย ลดการใช้ปุ่ม power ได้ทันที 1 นิ้วปัดขวาต่อ
แอบล่าสุดปุ่มคอลัมน์ 2
แอปล่าสุด อันนี้บางอย่างผมทดสอบนะ บางอย่างไม่ทดสอบเพราะว่าผมมีการบันทึกหน้าจอไว้ด้วย แอปล่าสุดถ้า1นิ้วแตะ2ครั้งไป
Pixel Launcher การตั้งค่า 4 จาก 5 อยู่ในรายการหน้ารายการ
เนี่ยก็ผมเปิดแอปอะไรไว้บ้าง 1 นิ้วปัดซ้าย
Google การตั้งค่าการช่วย
Google
การตั้งค่า 10 การตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษ
นะ โอ้มีแต่
5 จาก 5 การตั้งค่า
การตั้งค่าการช่วยเหลือพิเศษ
4 จาก 5 Google Assistant 3 จาก 5 การช่วยเหลือพิเศษใน Android
การตั้งค่าเฉยๆ Google Assistant การช่วยเหลือพิเศษ
โทรศัพท์ 1 จาก 5 ล้างโทรศัพท์
โทรศัพท์
1 จากล้างทั้งหมดปุ่ม
โอ้ ผมปัดซ้ายมาที่ล้างทั้งหมดล้างแอปทั้งหมดก่อนก็เอาไว้ล้างแอป
หน้าจอหลัก 1 จาก 3 หน้าแรกไม่อยู่ในรายการ
ล้างทั้งหมดปิดทั้งหมดได้นะครับ แต่ละเครื่องอาจจะมีเทคนิคแตกต่างกัน โอเค ผมเข้าเมนู
แต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
แตะฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษเคาะ1นิ้วเคาะ2ครั้งไปใหม่
เมนูการช่วยเหลือพิเศษแอบล่าสุดปุ่มแถว 2 คอลัมน์ 2อยู่ในตารางทิศ 2 แถว
ของผมไปเร็วเพราะ ผมชินว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนแล้วผมแตะขวามือด้านล่างปุ๊บ
2 คอลัมน์
โอเค
ไปที่หน้าจอก่อนหน้าปุ่มปิดอยู่ไม่อยู่ในตารางทิศ
ปัดขวามันจะมีไปที่หน้าจอก่อนหน้า ปัดขวา
ไปที่หน้าจอถัดไปปุ่ม
ก็คือไปที่เมนูของตัวเนี้ยไปที่หน้าจอถัดไปของตัวเนี้ยว่ามีอะไรให้เราเลือกใช้มั่ง1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บมีอะไรอีก
หน้า 2 จาก 3
หน้า2แล้วเดี๋ยวดูนะครับ
Pixel Launcher หน้าเมนูการช่วยเหลือพิเศษลดเพิ่มระดับเสียงปุ่มคอลัมน์ 2ลดระดับเสียงปุ่ม
ปั๊บ นี่มีเพิ่มระดับเสียง เดี๋ยวนะครับ
เพิ่มลดระดับเสียงปุ่มคอลัมน์ 1
มีลดระดับเสียงตรงเนี้ยถ้าผม1นิ้วแตะ2ครั้ง
ระดับเสียงเพลง 52%
เนี่ยระดับเพลงเสียงเพลงก็ลดลงปัดขวามา
เพิ่มระดับเสียงปุ่มคอลัมน์ 2ระดับเสียงเพลง
เพิ่มระดับเสียงเพลง1นิ้วแตะ2ครั้ง
56%
เพิ่มได้ก็คือเพิ่มมาลดตรงนี้ลดการใช้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้ด้วยปัดขวาครับ
ลดความสว่างปุ่มแถว 2คอลัมน์ 1ความสว่าง
เนี่ยลดความสว่าง1นิ้วแตะ2ครั้ง
68%
ความสว่างก็ลดลงปัดขวาครับ
เพิ่มความสว่างปุ่มคอลัมน์ 2 ความสว่าง 79%
เพิ่มความสว่างก็ได้1นิ้วแตะ2 ครั้ง เนี่ยความสว่างก็ขึ้นมาเป็น 79% ปัดขวาครับ
ไปที่หน้าจอก่อนหน้าปุ่มไม่ไปที่หน้าจอถัดไปปุ่ม
เราก็ไปที่หน้าจอถัดไปตรงนี้มันโชว์ได้น้อยเพราะว่าเราใช้เมนูขนาดใหญ่นะครับเราไปเปิดไว้1นิ้วแตะ2ครั้งไปที่หน้าจอถัดไปต่อ
หน้า 3 จาก 3
หน้า3แล้วมีอะไรให้เราเลือกเล่นมั่ง
ไปที่หน้าจอก่อนหน้าปุ่มจับภาพหน้าจอปุ่มแถว 2 คอลัมน์
จะปัดซ้ายย้อนกลับมามีจับภาพหน้าจอด้วย
2 อยู่ในตารางคลิกสับการแจ้งเตือนปุ่มคอลัมน์ 1การตั้งค่าด่วนปุ่มแถว 1หน้าจอล็อกปุ่มคอลัมน์ 1
การแจ้งเตือนด้วย การตั้งค่าด่วนด้วย หน้าจอล็อกอีกผมปัดซ้ายย้อนนะครับ หน้าจอล็อกหมายความว่าอะไรเรา1นิ้วเคาะ2ครั้งตรงนี้ก็ล็อกหน้าจอทันที
การตั้งค่าด่วนปุ่ม
แล้วผมไปที่
การแจ้งเตือนปุ่มแถว 2 คอลัมน์
การแจ้งเตือน1นิ้วแตะ2 ครั้งเข้าไปที่การแจ้งเตือน
หน้าต่างแจ้งเตือน
นี่เปิดการแจ้งเตือนขึ้นมาบางคน
14:47 น.
1 นิ้ว
True Edge กำลังบันทึกหน้าจอจนถึง6
ขวา เดี๋ยวนะครับบางคน1นิ้วขวาแล้วลงเข้าการแจ้งเตือนไม่ได้ก็เข้าการแจ้งเตือนผ่านตัวเมนูการช่วยเหลือพิเศษแบบนี้ได้ก็เป็นประโยชน์นะครับโอเคผมโฮมออกมาก่อน
Pixel Launcher หน้าแรก
นี่ก็เป็นฟีเจอร์
แต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือพิเศษอยู่ในรายการ
เมนูการช่วยเหลือพิเศษที่มีเป็นปุ่มออกมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าอาจจะบางคนบอกว่าเกะกะถ้าเกะกะก็ไปปิดนะครับผมก็คือจะไม่ได้ใช้ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครสามารถใช้ ตัวเลือกให้3นิ้วปัดขึ้นได้ก็ถือว่าดีนะสามารถเข้าใช้งานแต่3นิ้วเนี่ยปัดขึ้นจากขอบล่างหน้าจอนะครับแต่ของผมตอนนี้เหลือ2รูปแบบคือเอาเป็นปุ่มแบบนี้หรือกดปุ่มเพิ่มและลดเสียงเพื่อเปิดปิดเขานะครับโอเคก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบใหม่ที่ผมเจอมันทำให้ ใช้งานดีขึ้นง่ายขึ้นใน Android 12 แล้วกัน มาพร้อมกับ TalkBack 12.1 ที่ทำให้เกิดปุ่มนี้ใช้งานแบบเต็มรูปแบบกัน เพราะว่าตอนนี้ผมเองไม่ได้ตั้งในส่วนของ เขาเรียกว่าเมนูการนำทางหน้าแรกย้อนกลับภาพรวมไว้ที่ขอบด้านล่าง ถ้าเราตั้งนะครับ เมนูนี้จะอยู่ขวามือล่างสุดเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ปุ่มเนี้ยเป็นอิสระ เราจะย้ายไปซ้ายมือบน ขวามือบน ซ้ายมือล่าง ขวามือล่าง ได้ตามใจชอบแม่ เมนูนี้มันคุ้นๆนะ แต่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์และใช้งานได้ดีสำหรับคนที่อยากจะลดการใช้ปุ่มด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็น power หรือปุ่มเพิ่มลดเสียงให้น้อยลงนะครับอ่ะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ วันนี้ใส่หน้ากากนะครับ เสียงอาจจะ ชัดเจนไม่ชัดเจนอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกับผมสิโชควรอิทธินันท์บริการหมอคอม1414 plus ครับผิดพลาดประการใดไปขออภัยด้วยนะครับ คงไม่สายเกินไปนะครับ ถ้าจะบอกว่าถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ฝากบอกต่อกับเพื่อนๆว่า ยังมีความรู้ดีๆอย่างนี้ ส่งต่อถึงกันจากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว